ชาดกชาติที่ 283 สิคาละชาดก พราหมณ์กับหมาจิ้งจอก ศิลปินกฤษณาบุญแสนเป็นผู้ลำผู้ร้องพี่น้องฟัง ทำนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด คุธนสุภาษิตสอนให้รู้ว่า ความโลภเป็นอันตรายของธรรมทั้งปวง ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุนจากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ ย ละนอ ใจเอ้ยใจของคนชาวเสือเดียรชานนั้นต่างต่าง มีวิญญาณบ่ได้ต่างกับคนเฮาเด้อพี่น้องยามตายแล้ว กาทอกัน วิญญาณนั้น บ่เลือนกัน เด้อคำพัน น้อ เอ้ยละนา ละมาสิได้ก้าวเรื่องหมาป่าอยู่ในไพ่แม่นหมาในหมาหลงโกงคอ หอนห้องหมาจอกเฮาในห้องมีหลายสายพันธุ์อยู่ มีหมาผู้หมาป่าใหม่ อยู่แถวไก่พวกหมู่คนมีหมาจอกเก่งล้นทางฉลาดหัวใส ทั้งจังให้จังหิง ทั้งจังหิงจังให้นั่นบ่คือหมาบ้าน มือหนึ่งเมืองของท่านกาสี นครใหญ่ จัดงานเททอดให้ของใส่จ่ายท่านของกินมีสู่บ้านสีแยกทางถนนเหล่าสุรา ยามักนั่นเพื่อนยายโนนบานมาจอกมาจะทางด้านดงดอนซอนป่า มานำของปล่อยน้ำมากินแท้นั่นสู่แนวพ่อแต่กินอิ่มแล้วเมาเอ็นบ่ไปใส่คนกะไหลพ่อคนนั่นบ่หน สิเดินใหญ่ มองเห็นพามเดินผ่ายกายมา ซอยคอยเน่ ล้างวันมีเท เทแนวเสียให้พอพามผ้าคอยออกจากบ้านกำงานใหญ่เดินหนีบ่ให้มีคนเห็นแม่นเสียเอาจักลอยพามก็ดีใจจอยเอาแพ้มา ก็เลยห่อ เอามาจอกออกจากบ้านสถานกลุ่มกวงคนพ่อแต่อุ้มออกพ้นให้ปูโลดแพ้ลงคอยเสียวล้างวัน มอบเวนแค้นเจ้า หมาผีเผาก็เลยขี่สามกองจนหอดสี แล้วแล่นี้จากซ้ำกำเจ้าอีพอ พาม ในนิทานเรื่องนี้เพิ่นสอนให้ฮู้ว่าคนโง่ย่อมเป็นเหยื่อคนฉลาดนั้น มาแต่ปางใด คือโลภโพธรรมนัง ปริปัตโถเอ้ยให้จื้อจำเอาไว้ความโลภอันตรายแท้ทำทางปวงหูไว้ เน่อันคนดี มีแต่แพ้ คนใจห่อน บ่อ่อนไผ มันทำได้ อย่างบ่อายเด้อคุณยาย โอ้โอ้ โอ้ยน้อ โอ้ยน้อ
คุธนสุภาษิตสอนให้รู้ว่า ความโลภเป็นอันตรายของธรรมทั้งปวง